เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม 2565 สนทนากับจ่าแฉ่งดำเนินรายการโดยสมชายกรุสวนสมบัติกลับมาพบท่านผู้ฟังอีกครั้งครับเราก็จะมาพบกันที่ www.zoomzogzag.com ที่ YouTube แล้วก็ที่ Facebook นะครับปกติก็เป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสัปดาห์ละ5วันนะครับเวลาก็ 12 นาฬิกาโดยประมาณครับก็จะนำลงสู่ YouTube และก็ลงสู่ Facebook ครับสามารถเข้ารับฟังได้นะครับด้วยการพิมพ์คำว่าสนทนากับจ่าแฉ่งเป็นภาษาไทยหรือจะพิมพ์คำว่าซูมซอกแซกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เช่นเดียวกันนะครับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับท่านผู้ฟังหรือจะมีคอมเมนต์ด้วยก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้ครับก็เป็นวันพิเศษนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นวันหยุดราชการเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวครับถือเป็นวันมงคลที่พวกเราชาวไทยนะครับนอกจากจะได้หยุดราชการกันแล้วก็หยุดการงานกันหนึ่งวันแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปถวายความจงรักภักดีตามที่ต่างๆที่ได้มีการจัดขึ้นเนี่ยนะครับก็ แล้วทางด้านของจ่าฉางเองนั้นปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นวันหยุดอื่นๆนั้นก็จะอาจจะมาช่วยจัดรายการด้วยนะครับในสมัยก่อนที่เราจัดวิทยุกันนะครับก็ถือว่าไม่ใช่เป็นวันหยุดของเราเราก็จะมาจัดกันแต่ถ้าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานั้นส่วนใหญ่ก็จะมีพระราชพิธีต่างๆในช่วงเช้าๆนะครับมันก็จะมีการถ่ายทอดทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในสมัยนู้นก็จะได้พักได้หยุดไปด้วยในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครับ มาถึงยุคนี้เป็นยุคมาใหม่นะครับเราก็มาสู่ยุคของดิจิทัลกันยุคของออนไลน์กันก็สามารถที่จะดำเนินการต่างๆได้จ่าแฉ่งก็เห็นว่าควรจะได้มา จัดรายการสั้นๆก็ยังดีครับท่านผู้ฟังครับมารายงานว่ามีข่าวอะไรกันบ้างนะครับสำหรับในเช้าวันนี้และที่สำคัญก็มาถวายพระพรชัยมงคลแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับท่านผู้ฟังครับก็คงจะต้องเริ่มกันด้วยการที่จะขอเชิญชวนครับพี่น้องชาวไทยทั้งหลายท่านผู้ฟังทั้งหลายได้แสดงความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพราะว่าสถาบันกษัตริย์นั้นเป็นสถาบันที่คู่เคียงบ้านเมืองของเรามาโดยตลอดครับจ่าแฉ่งนับตั้งแต่เป็นเด็กนะครับจนกระทั่งเติบโตจนบัดนี้ก็ถือว่าเป็นผู้อาวุโสแล้วนะครับก็ได้เห็นพระมหากรุณาธิคุณได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณอย่างอบอุ่นมาโดยตลอดครับ ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่ทรงงานให้พวกเราได้เห็นนะครับได้เสด็จไปยังเยี่ยมอาณาประชาราษฎร์ตามที่ต่างๆนะครับกว่า 4,000 โครงการที่มอบให้แก่ประเทศและก็ทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจในทุกเรื่องยามทุกข์ยามยากก็ทรงอยู่เคียงข้างอยู่ตลอดเวลา อาณาประชาราษฎร์ที่ยากจนท่านก็ทรงเสด็จลงไปอะไรต่างๆเหล่านี้ยังเป็นภาพที่ประทับใจอยู่เสมอนะครับและเมื่อในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้เสด็จขึ้นทรงราชท่านก็ได้แสดงปณิธานไว้นะครับเป็นพระปฐมบรมราโชวาทว่าจะสืบสานจะต่อยอดนะครับแล้วก็จะได้น้อมนำสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยดำเนินการไว้มาดำเนินการต่อครับโดยใช้คำว่าสืบสานรักษาและก็ต่อยอดก็เป็นสิ่งที่พระองค์ได้ตั้งพระปณิธานไว้ซึ่งก็ได้แสดงให้เห็นว่าได้ ดำเนิน ทรงพระดำเนินตามพระราชปณิธานเหล่านั้นนะครับอย่างที่หลายๆโครงการที่ก็ยังดำเนินการต่อโครงการในพระราชดำริก็ยังดำเนินการต่อและก็ยังมีอีกหลายเรื่องหลายราวทีเดียวก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ปวงชนชาวไทยมันจ่าแฉ่งก็ใคร่ขอถือโอกาสนี้นะครับเชิญชวนท่านผู้ฟังทั้งหลายได้แสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับจากนี้ไปเราก็มาสู่เรื่องราวที่ตั้งใจจะมาพูดกันในวันนี้นะครับเรื่องเศรษฐกิจครับท่านผู้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่เราทิ้งไม่ได้จ่าแฉ่งก็อยากจะมาเรียนว่าเมื่อคืนนี้ทางที่สหรัฐอเมริกานั้นได้ปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับตามที่ได้คาดการณ์กันไว้ The Fed หรือธนาคารกลางของสหรัฐได้ขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ครับเป็นไปตามความคาดหมายที่หลายฝ่ายคาดไว้ว่าจะใช้อัตรานี้แหละซึ่งความจริงก็เป็นอัตราที่รุนแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะคาดในตอนแรกว่าหรือจะแรงกว่านะครับมีคนกังวลใจว่าจะแรงกว่าหรือเปล่าเพราะดูภาวะเงินเฟ้อมันสูงสุดในรอบ40กว่าปีหลายคนก็กังวลว่าอาจจะออกมาที่1หรือเปล่าถ้าเป็น 1% นี่จะทำให้เศรษฐกิจค่อนข้างจะหยุดชะงักเลย 0.75 นี่ก็ชะงักนะแต่ว่ามันก็ยังจะเป็นไปตามที่คาดว่าน่าจะใช้ตรงนี้แต่ถ้าออกมา 1.0 เนี่ยโอ้โหหนักเลยแต่ก็ปรากฏว่า The Fed ใช้ 0.75 ครับมันก็เป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดว่าเชื่อว่าคงจะใช้ตัวนี้แหละ แน่นอนครับสักวันหนึ่งมันก็คงจะเริ่มมีผลทุกครั้งที่มีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับมันจะต้องทำให้การลงทุนต่างๆเนี่ยลดน้อยถอยลงนะครับการจ้างงานต่างๆก็จะลดลงเศรษฐกิจจะชะลอลงนิดหน่อยนี่เป็นเรื่องของสิ่งของการที่เกิดขึ้นจากการขึ้นดอกเบี้ยแต่ทำไมต้องทำเพื่อให้มันชะลอเล็กน้อยเพื่อให้เงินเฟ้อนั้นลดลงครับเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยถ้าปล่อยให้เฟ้อจนถึงที่สุดแล้วมันจะเอาไม่อยู่นะครับแล้วเศรษฐกิจมันก็จะล้มลงไปนะครับในที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหยุดเงินเฟ้อและวิธีหยุดเงินเฟ้อก็คือเหมือนเหยียบเบรกเหยียบเบรกมันก็อาจจะทำให้มีผลกระทบในเรื่องของจ้างงานบ้างเศรษฐกิจถอยลงบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องยอมรับกันนะครับแต่ว่า 0.75 นั้นหลายฝ่ายบอกว่าแม้ว่าจะเป็นอัตราที่ค่อนข้างสูงแต่ว่าก็โอเคอย่างน้อยก็ยังดีกว่า1ละนะครับและที่สำคัญเนี่ย The Fed นี่ขึ้นไปเมื่อเดือนพฤศจิกาใช่ไหมฮะไปหนหนึ่งแล้วก็ 0.75 เหมือนกันนี่มา 0.75 ก็แสดงว่าสถานการณ์มันก็ค่อนข้างแรงนะมันก็เลยต้องมาขึ้นตรงนี้กันแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ผลจากการที่ดำเนินการตามนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ออกมาเป็นตัวเลข 0.75 ตามที่คาดหมายไว้เนี่ยในแง่ของตลาดหุ้นที่สหรัฐก็เลยขึ้นกระฉูดเลยเพราะตลาดหุ้นเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นตัวเลขนี้อยู่แล้วและถ้าคิดว่าจะเป็นตัวเลขนี้แล้วมันอาจจะกระเทือนนิดหน่อยแต่ว่าในอาจจะฟื้นตัวกลับมาได้เร็วกว่าดีกว่าถ้าไปเลือกเป็นตัวเลขที่สูงกว่านี้เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นไปตามใจอย่างนั้นหุ้นก็ขึ้นใหญ่นะครับดาวโจนส์ก็บวก436จุดปิดที่ 32,198 จุด S&P บวก103จุดปิดที่ 4,000 กับ 24 จุดนะครับส่วน NASDAQ บวก470 จุดเลยเยอะมากก็ปิดที่ 12,000 กับ 32 จุดครับก็ขึ้นกันยกใหญ่นะครับในแง่ของตลาดหุ้นนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของ ราคาน้ำมันนะฮะกลับมีผลในวันนี้เนี่ยความจริงแล้วการขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้น่าจะมีผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นทรงตัวหยุดดูท่าทีบ้างเพราะว่าถ้าดูตามทฤษฎีก็คือการขึ้นมามันอาจจะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวความต้องการน้ำมันก็อาจจะลดลงแต่ว่า ทันทีทันใดที่มีการ ขึ้นดอกเบี้ยนั้นเนี่ยก็มีปัญหาทางด้านราคาน้ำมันเกิดขึ้นนะครับอย่างก็ทางด้านของสต็อกครับมีการรายงานว่าสต็อกน้ำมันนะครับในสหรัฐอเมริกานั้นลดลงอย่างค่อนข้างจะสูงนะค่อนข้างจะลดลงกว่าที่เกินคาดไว้นะครับท่านผู้ฟังแล้วในขณะเดียวกันก็เป็นวันเดียวกับที่ทางรัสเซียนะครับก็เริ่มที่จะใช้มาตรการในการที่จะ ตอบโต้ทางด้านของฝ่ายตะวันตกบ้างก็คือจะใช้เรื่องแก๊สเรื่องพลังงานนะฮะเป็นตัวตอบโต้ก็สั่งลดแก๊สที่จะเข้าไปสู่ยุโรปทันทีนะครับนั่นก็แปลว่าทำให้ความต้องการเรื่องพลังงานเรื่องแก๊สเนี่ยก็ จะต้องสูงขึ้นอย่างกระทันหันในทันทีทันใดนะครับสองปัจจัยใหญ่ตรงนี้คือปริมาณสำรองในของที่สหรัฐลดลงนะฮะแล้วก็บวกกับทางด้านของ จู่ๆก็ทางด้านรัสเซียก็เริ่มที่จะตัดแก๊สขึ้นมานะครับก็เลยทำให้ความต้องการสูงขึ้นมาทางด้านโน้นวันนี้ราคาน้ำมันนั้นจึงขึ้นไปสูงพอสมควรเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังราคาน้ำมันในตลาดของ ที่ WTI นะครับที่นิวยอร์กนั้นบวกถึง2เหรียญ28เซนต์ต่อ1บาร์เรลเลยครับโอ้โหขึ้นไป2เหรียญกว่านะครับก็ทำให้ราคาที่นิวยอร์กนั้นปิดที่97เหรียญ26เซนต์ต่อ1บาร์เรลครับส่วนน้ำมันดิบเบรนท์นั้นที่ลอนดอนบวกน้อยหน่อยแต่ก็บวก93เซนต์ก็บวกน้อยกว่าที่นิวยอร์กแต่ก็ขึ้นไปถึง93เซนต์ก็เป็นราคาปิดที่107เหรียญ55เซนต์ต่อ1บาร์เรลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ราคาน้ำมันก็ขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ฟังครับมันก็จะมีผลกระทบมาถึงเราด้วยนะครับพอสมควรทีเดียวนะเราเพิ่งจะได้ ลดกันไปแล้ววันนี้ขึ้นละวันนี้ขึ้นเพราะเมื่อวันก่อนมันขึ้นแต่จริงๆแล้วจากวันก่อนขึ้นเนี่ยมันจะต้องลดไปอีกหน่อยนึงเพราะเมื่อวานลดใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นมันก็ควรจะลดจะหยุดต่อแต่วันนี้กลับขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เดาว่าไม่รู้ว่าคราวหน้าจะลดหรือจะขึ้นแต่ว่าตอนนี้น้ำมันกลับอาจจะขึ้นมาบวกอีกหรือเปล่าเพราะวันนี้ขึ้นแล้วในบ้านเราใช่ไหมแต่เมืองนอกก็ ก็ตามมาขึ้นอีกทั้งที่เมื่อวานเพิ่งลดลงไปนี่แหละครับคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับน้ำมันที่อยากจะนำมากราบเรียนกันครับเพราะว่าในทางที่ตามหลักแล้วถ้าเผื่อว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยน้ำมันมันควรจะทรง นะฮะหรือลดลงเล็กน้อยเพื่อดูท่าทีแต่นี่ขึ้นเลยเพราะว่ามีปัญหาในตัวของเขาอย่างที่ได้กราบเรียนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนั้นวันนี้เนี่ยท่านผู้ฟังครับก็ต้องรายงานให้ทราบนะครับว่า1สหรัฐนั้นขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับแม้ว่าจะเป็นความหวังที่ทางด้านเดอะเฟดมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะช่วยหยุดเงินเฟ้อได้แล้วก็น่าที่จะทำให้เศรษฐกิจกลับมาขับเคลื่อนได้นะครับโดยที่ทางเดอะเฟดโดยท่านประธานเนี่ยก็ยังเชื่อว่าสถานการณ์เศรษฐกิจณตรงนี้เนี่ยนะครับมันคงไม่ถึงกับถดถอยมันอาจจะชะลอตัวลงนะมันจะชะลอตัวลงและการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ทำให้ชะลอน้อยลงไปหน่อยเท่านั้นเองคือไม่ใช่ติดลบเลย ในทำนองนั้นนะครับก็เป็นความหวังความเชื่อของท่านนะครับท่านผู้ฟังและส่วนที่ว่าในอนาคตจะขึ้นหรือไม่ขึ้น The Fed ก็ไม่ได้ ทิ้งน้ำหนักอะไรลงไปในแถลงการหรือว่าในการให้สัมภาษณ์นั้นก็เหมือนกับเปิดช่องไว้ให้เป็นหลวมๆนะฮะว่าอาจจะขึ้นก็ได้ไม่ขึ้นก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าครั้งนี้เนี่ยจะสามารถ จาก 0.75 คราวนี้เนี่ยจะทำให้ช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจได้ชะลอจริงหรือไม่แก้ปัญหาเงินเฟ้อได้จริงหรือไม่นะครับท่านผู้ฟังทำให้อัตราดอกเบี้ยนะครับของสหรัฐตอนนี้ดอกเบี้ยมาตรฐานจะอยู่ที่0ที่ 2.25% นะครับถึง 2.50% 2.25 ถึง 2.50 นะครับหลังจากที่ขึ้นมาอีก 75 อย่างที่ว่านะครับท่านผู้ฟังนี่แหละครับท่านผู้ฟังเป็นการใช้เครื่องมือทางการเงินที่ค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังครับก็ขออนุญาตนำมาเรียนให้ทราบไว้ส่วนผลกระทบจะมาถึงบ้านเราหรือไม่อย่างไรก็คงต้องดูกันจ่าแฉ่งก็มองว่าโอกาสที่บ้านเราจะต้องขึ้นดอกเบี้ยตามมาก็น่าจะมีนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเงินก็จะไหลไปข้างนอกกันพอสมควรนะครับธนาคารประเทศไทยคงจับตาดูแล้วล่ะและก็คงจะมีอะไรต่ออะไรมาให้เราได้ทราบก็ติดตามกันในวันสองวันนี้นะครับเอาละครับก็ขออนุญาตที่จะรายงานเรื่องเศรษฐกิจนะครับเพียงเรื่องเดียวเรื่องสงครามเรื่องอะไรวันนี้เราก็ว่างเว้นผ่านกันไปก่อนนะครับเรื่องโควิด -19 ก็เอาสั้นๆแต่เพียงว่า ทั่วโลกวันนี้ติดมาประมาณสักติดใหม่ประมาณ 900,000 คนเมื่อวานก็ล้านกว่าคนตามที่คาดหมายไว้เราคุยกันก่อนปิดก่อนเช็คบิลนั้น 8-9 แสนพอไปเช็คบิลแล้วปิดแล้ววันนี้รายงานออกมาก็คือล้านกว่าของเมื่อวานส่วนวันนี้นะครับออกมา 870,000 นะครับก่อนเช็คบิลก็หวังว่าจากเช็คบิลแล้วก็อาจจะมา 900,000 หรือล้านหนึ่งได้อีกครับแต่ในภาพรวมๆนะครับก็หลายๆประเทศก็ยังเยอะอยู่สหรัฐอเมริกายังเป็นแสนอยู่นะครับฝรั่งเศสก็ลดลงมาหน่อยแต่ก็ยัง 50,000 กว่าในวันนี้อิตาลีก็ยัง 60,000 กว่าในวันนี้ที่น่าสังเกตคือทางเอเชียครับญี่ปุ่นเนี่ยวันนี้ 180,000 เลยนะถือว่าเยอะนะญี่ปุ่นติดเยอะครับ 180,000 แสนมาหลายวันแล้วถ้าเราสังเกตดูนะที่ญี่ปุ่นเกาหลีก็เยอะครับเกาหลีวันนี้ก็เกินแสนนะมาทางเอเชียและที่จีนเนี่ยก็มีข่าวกลับไปที่อู่ฮั่นอีกนะครับท่านผู้ฟัง เพิ่งจะระบาดติดไปไม่แค่10รายไม่กี่สิบรายแต่รัฐบาลจีนเนี่ยถ้ามีเป็นขึ้นมาเมื่อไหร่เขาจะใช้นโยบายไปศูนย์เขาจะปิดเขาจะล็อกดาวน์ก็มีข่าวว่าจะล็อกดาวน์อู่ฮั่นอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่กลับมาทางจีนก็แสดงว่าเจ้าโควิด -19 เนี่ยมันไปไปมามามันอาจจะไม่ร้ายแรงแล้วเพราะว่าเชื้อต่างๆไม่ร้ายแรงอย่างที่ว่าและในขณะเดียวกันนั้นการที่มีวัคซีนกันอย่างพอเพียงก็อาจจะช่วยได้อย่างที่ว่าแต่สิ่งหนึ่งที่ก็ยังวิตกกังวลกันอยู่มันก็มีไงถ้าใครที่เป็นจุด เปราะบางกลุ่มเปราะบางต่างๆก็ยังมีโอกาสที่จะเสียชีวิตหรือที่จะเข้าโรงพยาบาลแล้วรักษาไม่หายเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะนี้ก็ยังต้องระวังกันอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าโลกจะไม่ค่อยเกรงกลัวเท่าไหร่แล้วก็ตามครับของบ้านเราท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้เป็นยังไงนะครับวันนี้ก็รู้เหมือนว่าจะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้อยู่ที่ 1,902 ตัวเลขคนป่วยที่รับเข้าโรงพยาบาลนะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ติดเชื้อเท่านั้น 1,902 ก็ลดลงมาจาก 2,700 เมื่อวานถ้าดูแนวโน้มก็ดีขึ้นมันดีมาหลายวันแล้วต่ำกว่า 2,000 มาโด่งอยู่เมื่อวานเนี่ยเป็น 2,700 แต่วันนี้กลับไป 1,900 อีกก็ต้องถือว่าในแง่ของตรงนี้ดีขึ้นนะฮะคือมันยังไม่หมดแต่ดีขึ้นนะครับและแน่นอนครับก็ต้องไปคูณอีกเพราะนี่เอาตัวเลขในโรงพยาบาลเท่านั้นแต่ยอดที่ยังคงเส้นคงวาคือยอดผู้เสียชีวิตครับวันนี้ก็ยัง32รายซึ่งยังเป็นอัตราที่เกิน30แล้วก็เกิน30มาหลายวันนะครับก็คงต้องให้การดูแลกันต่อไปครับเอาละครับท่านผู้ฟังในเรื่องของข่าวต่างๆก็อยากจะทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้เรื่องดินฟ้าอากาศวันนี้สั้นนิดเดียวครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยจะเหลือ 20% 30% ของพื้นที่เท่านั้นอาจจะยังมีอยู่บ้างทางภาคใต้นะครับภาคตะวันออกภาคตะวันออกอาจจะยังมีฝนสัก 60% แล้วก็หนักบางแห่งนะครับภาคใต้ก็อาจจะมีฝน 60% ทางฝั่งตะวันออกและก็ 60% ทางฝั่งตะวันตกก็มีคำเตือนว่าหนัก มากหน่อยนะครับในบางแห่งหนักบางแห่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าจะมีเฉพาะทางด้านของภาคตะวันออกแล้วก็ไปทางใต้นะครับกทมเราก็จะมี 40% ก็ไม่บอกหนักไม่บอกเบานะครับส่วน PM 2.5 วันนี้ดีมากเช่นเคยครับท่านผู้ฟังครับ ก็เป็นอันว่าจบเรื่องทั่วไปนะครับเราก็จะไปเรื่องของกีฬากันเลยครับท่านฟังครับเพื่อที่จะเรียกว่าม้วนเดียวอย่างที่บอกครับวันนี้จะพยายามพูดม้วนเดียวให้จบได้นะครับอาจจะใช้เวลาสัก20นาทีกว่าๆแล้วก็เบรกเดียวเลยนะครับก็ไปเชิญชวนท่านผู้ฟังครับว่า วันนี้นะครับจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับกอล์ฟหญิงนะครับที่เราติดตามดูชมกันให้กำลังใจกันและก็ทุกครั้งที่เรามีรายการเช่นนี้มีการพูดถึงรายการดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับแฟนๆก็จะให้การสนับสนุนกันอย่างมากนะครับนั่นก็คือรายการ Trust Golf Women Scottish Open กับกอล์ฟหญิงเนี่ยนะมาทีไรคนก็ให้กำลังใจเยอะคราวนี้ Trust Golf Women Scottish Open กำลังจะมาแล้วในค่ำคืนวันนี้ก็คาดว่าจะมีคนให้กำลังใจ มากมายเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังครับก็จะวันนี้สิ่งที่จะมากราบเรียนก็คือจะมาบอกว่าอัตราต่อรองหรือความเต็งต่างๆเนี่ยเขามองกันยังไงเมื่อวานจ่าแฉ่งให้รายละเอียดไปแล้วว่าสาวไทยเราทั้ง12คนนั้นจะออกเวลาเท่าไหร่แล้วก็บางคนคนสำคัญสำคัญจะเล่นกับใครบ้างก็ได้เรียนไปแล้วครับวันนี้ก็จะมารายงานเพิ่มเติมในประเด็นที่ว่า ความเป็นตัวเต็งเนี่ย1 ถึง 10คราวนี้เขาวางตัวเต็งไว้อย่างไรนะครับก็ขออนุญาตที่จะรายงานดังนี้ครับเต็งหนึ่งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะให้เท่ากันเลยอย่างเหลือเชื่อนะครับในหลายๆสำนักนะฮะแต่จะให้อยู่อย่างตรงนี้ครับก็คือจะมีทางด้านของลีเดียโคจินยังโคแล้วก็มินจีรีครับจะเป็นเต็งหนึ่งที่สลับกันไปนะครับ3คนนี้แต่ว่าทางด้านของ ระยะหลังๆนี้ทางด้านของลีเดียโคขึ้นมาแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยจินยังโคก็เป็นอันดับ2และมินจีรีก็เป็นอันดับ3ในอัตราต่อรองที่ใกล้เคียงกันมาก จากนั้นไปจะถึงอันดับที่4ครับอัตราต่อรอง14-1นะครับเป็นอาฒยา ฐิติกุลของเรา สรุปว่าเขาก็ยังเชื่อมั่นนะให้อาฒยาเป็นอันดับที่4ครับอันดับที่5คือเฮลจูกิมจากเกาหลีครับอันดับที่6ได้แก่ลินแกรนนะครับและอันดับที่7ก็เป็นจอร์เจียฮอลนะครับนักกอล์ฟท้องถิ่นนะครับและอันดับที่8เป็นไอชินชอยจากเกาหลีและเต็ง9ก็คือไซยาคิมจากเกาหลีครับส่วนเต็ง10นั้นก็เป็นฮันน่ากรีนจากออสเตรเลียนี่คือตัวเต็ง10คนแรกนะครับที่เขาคาดกันในวันนี้แต่แน่นอนครับน้ำหนักจะไปอยู่ที่ลิเดียโคอยู่ที่จินยางโคและอยู่ที่มินจีรีจากออสเตรเลียนะครับแต่อย่างไรก็ตามอาฒยาของเราก็ได้รับการเชิดชูให้เป็นเต็ง4นะครับก็แปลว่าน้องเรานั้นก็อยู่ในภาพของการกะเก่งอีกแล้วครับสำหรับการถ่ายทอดนั้น ก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่าวันนี้จะมีการถ่ายทอดนะครับใน2วันแรกนั้นเนี่ยก็จะมาตอนสัก 21:30 น.นะครับแต่ว่า 21 นาฬิกาก็มาดูกันได้ครับที่ Golf Channel HD Plus นะครับซึ่งก็จะเป็น Golf Channel อยู่ใกล้ๆกับ Golf Channel หลักนั่นแหละ 21:30 น.ถึงตี 1ครับสำหรับคืนนี้นะจะมาในภาคหลังส่วนพรุ่งนี้29กรกฎาคมนั้นก็จะมี 21:30 น.ถึงตี 1:30ครับเสร็จแล้วพอไป2วันหลังนะครับวัน เสาร์ก็จะมา 19:30 น.ถึง 23:30 น.และวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันชิงก็ 19:30 น.ถึง 23:30 น.อย่างคืนนี้เนี่ยถ้าเผื่อมา 21:30 น.ส่วนใหญ่ก็จะมาในเรียกว่ารอบสองรอบหลังๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นของเราก็ออกดึกกันหลายคนแม้คนที่ยังออกมาที่เราจะได้เห็นฝีไม้ลายมือกันนะครับก็จะมีอย่างทางด้านของ ยโมริยาเนี่ยออก 19:26 น.ก็น่าจะเรียกว่าอยู่มาถึงครึ่งหลังๆแล้วและอย่างอัธยาเนี่ยนะฮะออก 19:37 น.ที่ออกมากับอินจีชุนออกมากับชาริฮานเนี่ยนะฮะก็ 19:37 ก็ครึ่งกว่าๆแล้วนะครับนั้นก็น่าจะ พอถ่ายทอด 21 นาฬิกาเนี่ยนะฮะก็น่าจะผ่านไปสัก ครึ่งหนึ่งนะเราอาจจะได้ดูเรียกว่าก้าวหลุมหลังของเธออย่างเต็มๆเลยเดี๋ยวถ้ามีการถ่ายทอดนะเพราะฉะนั้นผู้ที่ออกตอนท้ายๆของเราก็จะมีอัธยา 19:37 นาทีพรอนงนะครับ 19:48 นาทีและก็ปาจารี 19:59 นาทีเหล่านี้ก็คงจะเล่นทันนะฮะก็ถ้ามีการถ่ายทอดหรือกล้องจับบ้างเราก็คงจะได้เห็นอย่างแน่นอนครับเอาละครับท่านผู้ฟังก็ขอเชิญชวนให้ติดตามกันว่ามีการถ่ายทอดอย่างนี้นะครับส่วนสาวไทยเราก็ออก มากันมาทยอยกันมาตั้งแต่ บ่ายๆนะครับท่านผู้ฟังครับแล้วก็มากันเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาอย่างที่บอกครับว่าพอประมาณสัก โมริยามา 19 นาฬิกานะฮะท่านผู้ฟังครับแพตตี้มาโน่นแหละครับมา 20 นาฬิกานะครับส่วนทางด้านของเอริยาก็ 20 นาฬิกากว่าๆก็มากันตอนค่ำๆแหละนะครับท่านฟังเราอาจจะได้เห็นด้วยตอนที่เริ่มถ่ายทอดสดนะครับเพราะว่าไม่น่าจะจบละเพราะ 20 นาฬิกาก็ยังเวลาที่ ยังก็เราถ่ายทอด21มา 20 นี่ก็คงจะได้ดูกันนะครับท่านผู้ฟังครับเอาละครับนี่ก็เป็น รายการ ที่จะไม่ใช่ 19สิเอริยา 14 นาฬิกาโอ้ประธานโทษ 14 นาฬิกานี่บวกไปแล้ว นะครับเอริยาก็มาประมาณ 14 นาฬิกาตามเวลาบ้านเราก็คงจะดูไม่ทันนะก็มาทันเฉพาะอัธยาอะไรต่างๆก็มาดูกันตอนหลังๆนะครับเอาละครับก็เชิญชวนให้ติดตามชมกอล์ฟกันนะครับสำหรับหญิงนะฮะส่วนรายการของฝ่ายชายก็จะมาด้วยนะครับซึ่งก็จะมาตอน ดึกๆนะฮะก็ตามดูกันนะครับแต่ใครที่ชอบกอล์ฟชายนะครับมาแล้วรายการ Rocket Mortgage Classic PGA ที่สหรัฐอเมริกานะครับส่วนรายการอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราไว้ค่อยคุยกันนั่นก็คือรายการ NIV อันที่3นะครับกอล์ฟที่เรียกว่าซาอุสนับสนุนนี่นะฮะ NIV รายการที่3จะมาวันที่29นะครับแล้วก็จะมีมาเดี๋ยวเอารายชื่อมาบอกกันละกันว่าที่จะมาเล่นกันรุ่นนี้จะมีใครบ้างแต่ชัดๆแล้วว่าของไทยเรานั้นมีสดมกับพัชระลงเล่นแน่นอนก็เดี๋ยววันอาทิตย์9เราค่อยๆมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะติดตามดูชมได้อย่างไรนี่ก็คือเรื่องราวของกอล์ฟนะฮะที่จะเชิญชวนให้ติดตามกันในค่ำคืนนี้เน้น2รายการคือหญิงนะครับที่ยุโรปนั้นนะครับที่ Scottish Open นั้นกับเน้นชายนะครับที่สหรัฐอเมริกาครับท่านผู้ฟังครับ ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องราวของฟุตบอลนะครับเราจะส่งท้ายปิดท้ายกันด้วยฟุตบอลครับเมื่อคืนนี้ผลการแข่งขันฟุตบอลยูโรหญิงนะครับรอบเซมิไฟแนลระหว่างเยอรมันกับฝรั่งเศสก็เป็นอันว่าจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเยอรมันเป็นฝ่ายชนะฝรั่งเศสไป2-1ครับทั้งคู่ก็สู้กันอย่างสนุกแต่ทำอะไรกันไม่ได้อยู่ถึงเกือบ40นาทีจนแล้วนาทีที่40นั่นเองอเล็กซานดราป๊อปนะครับดาวซันโวของเยอรมันก็ทำประตูขึ้นนำไป 1-0 นะครับแต่อย่างไรก็ตามอีก4นาทีต่อมา ฝรั่งเศสก็ฮึดกลับมาได้แล้วก็ทางด้านของไดอานี่นะครับของฝรั่งเศสก็ได้ทะลุเดี่ยวมาก็ยิงจากระยะนอกเขตแบ็กลูกไปกระทบคานนะฮะกระทบคานกระทบเสาแต่มันก็ดอนกลับมาโดนมือของผู้รักษาประตูนะครับ เมเรฟอร์มนะครับของเยอรมันและลูกก็เข้าประตูไปเขาถือว่าเป็น own goal ถึงว่าเท่าคำเข้าประตูตัวเองเพราะว่าโดนยิงไปโดนเสาก็ดอนมาใส่มือเธอรับไปอยู่แล้วหลุดเข้าไปเขาถือว่าเข้าประตูตัวเองนะครับแต่ว่าคนที่ยิงมานั้นคือไดอานี่นะครับท่านผู้ฟังครับก็เสมอกันไป 1-1 นะฮะในนาทีที่ 44 แต่อย่างแล้วก็จบลงครึ่งแรกด้วย 1-1 ครับแต่หลังจากนั้นในครึ่งหลังสู้กันไปได้จนนาทีที่ 76 นั้นก็ปรากฏว่าคนเดิมครับท่านผู้ฟังอเล็กซานดาปรอปนะครับดาวซันโวคนนี้ก็ซัดประตูที่2คราวนี้โมงครับในนาทีที่ 76 นะครับก็แปลว่า ทำให้เยอรมันชนะไป 2-1 ครับอย่างค่อนข้างจะหวุดหวิดแต่ก็เป็นไปตามที่หลายๆฝ่ายคาดไว้ครับและสำหรับทางด้านของอเล็กซานดาปรอปดาวซันโวนั้นการได้2ประตูเมื่อคืนคือเท่ากับได้ไป6ประตูแล้วเธอซันโวเท่ากับ6ประตูแล้วนะตอนนี้ขึ้นนำประตูเป็นดาวซันโวร่วมเท่าๆกับดาวซันโวของอังกฤษพอดีเลยนะครับก็ได้6คนละ6ประตูเหมือนกันคือ ของอังกฤษนั้นใครล่ะ เบธมีดก็ยิงได้6ประตูนั้นเบธมีดยิง6ประตูแล้วตอนนี้ปรากฏว่าอเล็กซานดาก็มาตีเสมอยิง6ประตูเหมือนกันนะนั้นก็ปรากฏว่าในที่สุดแล้วทางเยอรมันกับอังกฤษก็จะได้ไปชิงแชมป์กันครับสำหรับการแข่งขันเมื่อคืนนี้แข่งกันที่สนาม มิลตันคีลนะครับท่านผู้ฟังมิลตันคีนอย่างที่เรียนไปเมื่อวานมีคนดู 27,445 คนอาจจะไม่เต็มสนามแต่ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวเพราะมีปัญหามีอุปสรรคมีการ strike อะไรกันเรื่องของรถใต้ดินรถไฟด้วยแต่ก็ยังมีคนมาดูถึง 27,000 ครับแต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ฟังครับเยอรมันกับอังกฤษก็จะได้เจอกันแล้วก็จะเจอกันในวันอาทิตย์นี้แหละท่านผู้ฟังครับ31เรายังมีเวลาคุยกันต่อแต่ว่าเรียนล่วงหน้าว่าในสุดแล้วเยอรมันกับอังกฤษก็จะมาเจอกันที่สนามเวมบลีย์ครับซึ่งยอดจำหน่ายตั๋วประกาศออกมาแล้วครับ 87,200 ที่นั่งเต็มหมดโซลเอาขายไปแล้วเขาบอกว่า 87,200 ที่นั่งนี้นะครับจะทำลายสถิติเกมใหญ่ไม่ว่าชายหรือหญิงในยุโรปของการแข่งขันในช่วงนี้เลยนะเพราะยังไม่เคยมีคนดูถึง 87,000 นะครับ200 รายเลยครับถ้าเผื่อว่า มาก็คงมากันหมดเพราะตั๋วขายหมดไปแล้วนะครับ 87,200 รายก็จะเจอกันในวันที่ 29 นี้เป็นงานใหญ่เป็นศึกใหญ่ระหว่างอังกฤษกับทางด้านของ เยอรมันครับซึ่งจะเป็นคู่รักคู่แค้นและเราก็จะมาเปรียบเทียบฟอร์มกันอีกทีหนึ่งแต่เมื่อวานนี้หลังการแข่งขันจบลงนะครับคุณวอสเทคเกนเบิร์กครับวอสเทคเกนเบิร์กนั่นก็เป็นผู้จัดการทีมของเยอรมันซึ่งดีใจมากที่เอาชนะฝรั่งเศสได้ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าการเจอกับอังกฤษนั้นจะเป็นการ ความยิ่งใหญ่เป็นการพบกันที่ครั้งยิ่งใหญ่ของวงการกีฬาเลยทีเดียวครับถือว่าจะเป็นเธอใช้คำว่าเนี่ยนะฮะจะเป็น Great Football Feast ครับท่านผู้ฟังครับ Great Football Feast ก็คือจะแปลว่าเหมือนเป็นงานเลี้ยงหรือเป็นมหกรรมหรือการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลเลยอังกฤษกับเยอรมันในคราวนี้ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันต่อนะครับในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ต่อไปนะครับท่านผู้ฟังสำหรับวันนี้ก็รายงานให้ทราบว่าทางด้านของคู่ชิงฟุตบอลยูโรหญิงนั้นก็คืออังกฤษกับ เยอรมันครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้เยอรมันนั้นสามารถที่จะเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ครับครับเราก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับข่าวคราวที่สำคัญสำคัญต่างๆนะฮะก็คงจะมาฝากเพียงเท่านี้นะครับเนื่องในวันหยุดพิเศษนะครับก็จะไม่ รบกวนท่านผู้ฟังยาวนักนะครับเอาแค่สั้นๆนะครับก็คงจะ จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า Zoomzogzag ฝากด้วยนะครับ